วันนี้ก็จะแกง ไก่หิวมากเลย ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาของที่เหลือเหลือมีปีกไก่สับปีกไก่หน่อยนึงแล้วมี กะทิ ก็เนี่ยมีพริก เอ่อเพราะว่าเป็นคนชอบเผ็ดน่ะ แล้วก็ใส่พริกสดๆไปเงี้ยแล้วมีน้ำพริกปกติก็จะต้องตำ จะต้องตำน้ำพริกมีข่าตะไคร้ผิวมะกรูดอะไรทุกอย่างแต่วันนี้ใช้น้ำพริกแกงสำเร็จรูปแล้วก็ ขวาน ผิวมะกรูดลงไป หนึ่งเพื่อที่จะให้มันหอมอ่ะเพราะว่าหิว กลับมาตอนดึกนี่ก็ใบโหระพาไทยแล้วนี่ก็หน่อไม้ก็จะแกงไก่ใส่หน่อไม้ ก็จะกินแบบเร่งด่วนนะ นี่ก็ เอากะทิตักกะทิลงไป ช้อนหนึ่ง รวม เรือใหญ่ๆแล้วนี่ก็ ก็เอา น้ำพริกลงไป ทำแบบว่ารีบ เร่งด่วนเพราะหิว ก็เอาน้ำพริกลงไปเลย ไม่ได้พิถีพิถัน เอาน้ำพริกลงไปแล้วก็ผัดพริกให้ให้หอม ผัดน้ำพริกเนี่ยให้หอมเลย ทุลักทุเลหน่อย แล้วก็ผัด ให้มันหอม หิวแล้วก็อาหารก็เยอะแยะแต่ว่านึกอยากกินแกงหน่อไม้ ซื้อหน่อไม้มาจากร้านเอเชียหลายวันละ วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาทำพอดีไก่ในตู้เหลือ เราก็ค่อย ใส่กะทิลงไป จะอร่อยก็ อร่อยไม่อร่อยก็ตอนหิวก็อร่อยหมด แล้วก็ทำพยายาม น้ำพริกให้หอมมันจะมีผิวมะกรูดอยู่ ที่ใส่ไปเพราะว่ามันแทนไม่มีเวลาที่จะตำปกติถ้ามีเวลาจะตำมันจะทำให้แกงหอม เคี่ยวให้หอมแบบนี้เคี่ยวไปกับกะทิ ให้พริก เคี่ยวแบบนี้ ก็ใส่กะทิไป จริงๆมันมีลูกชิ้นด้วยก็กะมั่ว เอา ลูกชิ้นที่ทำไว้ลูกชิ้นไก่ก็เออเดี๋ยวใส่ลูกชิ้นไก่ไปด้วยใส่ไก่แต่ว่าเราต้องเคี่ยวไก่ก่อน ใส่ลงไป ทำให้กะทิหอมมาใส่ไก่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเคี่ยวไก่แล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลา แล้วแต่ใจชอบ ชอบเค็มชอบหวานชอบอะไร ปกติใส่น้ำน้ำปลาเนี่ย ก็เคี่ยว เคี่ยวแล้วก็ใส่ลูกโดดไปเลยดีกว่า พริก ชอบ ปกติมันจะมีพริกไอ้ ถ้าเมืองไทยเราพริกชี้ฟ้าใส่นี่ ใส่เคี่ยวพอถึงเวลา มันก็จะเปื่อยพร้อมไปเลยนี่อันสไตล์ยายออนะ เนี่ย ใส่นี้เราก็เคี่ยวก่อนนะ เคี่ยวสักพักจนเนื้อไก่นุ่มมาแหละ ถึงจะใส่หน่อไม้แล้วก็ปรุงรส ทีนี้แกงเนี่ย เอ่อไก่มันก็นุ่มแล้ว มันก็เริ่มนุ่ม คือ พอนุ่มแล้วเราก็เอาใส่ลูกชิ้นเลย เพราะว่า ลูกชิ้นเนี่ยที่ทำไว้มั่วไง แกงมั่วตัว แกงคั่วหน่อไม้ ใส่ไก่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นไก่เข้าไปด้วย รอบดึก สามทุ่มครึ่ง กลับวันนี้งานยุ่ง อันนี้เราก็ ตั้งสักพักหนึ่ง แล้วก็เนี่ยใส่น้ำปลา น้ำปลายี่ห้อนี้อร่อย ไม่ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ น้ำปลายี่ห้อนี้ สามปู ก็ใส่ลงไป พอสมควร เดี๋ยวเคี่ยวสักพักหนึ่งประมาณทั้งห้านาที จะใส่หน่อไม้ เอาแล้วห้านาทีแล้ว คราวนี้ก็ ใส่หน่อไม้ ใส่ใบมะกรูด ใบแกะเป็นใบๆ ใส่หน่อไม้ลงไป กับใบโหระพา โหระพาหั่นมาเป็นฝอยเลย หั่นมาจากร้าน ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ลงไป เวลาหิวอะไรก็อร่อยหมด ใส่หน่อไม้ลงไป เมื่อกี้ใส่น้ำปลาปรุงรสชาติ แล้วก็ใส่รสดีไปด้วยก็ก็แล้วแต่ใครชอบนะ หรือจะใส่ชูรสหรืออะไรก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้เราก็เดี๋ยวชิมตาม ให้มันเดือดก่อน เนี่ยเห็นไหม มีลูกชิ้นด้วย แกงบอกแล้วแกงรอบดึกนะมีอะไรในตู้ก็เอามาทำหมด นี่แกงใส่ลูกชิ้น ใส่ แกงคั่วจริงๆแล้วมันต้องมีไอ้ ตำน้ำพริก ถ้ามีเวลาก็จะตำน้ำพริกก็จะมีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด กระเทียม เราตำตำตำไปให้ละเอียดนะ แล้วก็เอาน้ำพริกแกงเนี่ยแหละ ใส่ตำไปผสม เข้าไป เพราะว่าการที่เราจะเอาพริก อ่ามาใส่พริกอ่าขี้หนูแห้งหรือพริกแห้งเนี่ยมาใส่ตำเนี่ยแล้วก็กะปิด้วยมันก็จะใช้เวลานานเราก็รวบรัด เราก็ตำเครื่องเคียงให้ละเอียดก่อน พอเครื่องเคียงละเอียดแล้วเราก็ตักน้ำเอ่อน้ำพริกแกงเนี่ยสำเร็จรูปที่เราซื้อเนี่ยแกงคั่วเนี่ย แกงแดงเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ตำทีนี้มันก็จะได้รสชาติเหมือนเราตำน้ำพริกเลย อันนี้เราปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ใช้ได้ประมาณสักห้านาที กำลังเดือดเลย แกงไก่ ใส่หน่อไม้ปีกไก่นะมีกระดูกด้วยกุบกับกุบกับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นไก่เข้าไปอีกแกงมั่วตัวช่วงเวลาหิว เอาละเดี๋ยวก็เสร็จละปิดไฟก่อน ทีนี้ก็ตักขึ้นแล้ว แก้หิวก็หายรอบดึก อยากกินอาหารที่ร้านก็เยอะแยะก็ไม่อยาก เนี่ย มาตัก อันนี้ อันนี้ก็ได้แล้วแกงไก่ใส่อ่า หน่อไม้ดองแล้วก็ลูกชิ้นเพราะว่าอยากกินมากเลยวันนี้ละในร้านก็ของเยอะแยะอยากกิน เออก็เลยกลับมาทำ กินช่วงสามทุ่มครึ่งเนี่ยแหละ ก็มีกับข้าวอื่นด้วยแต่ว่าก็อยากกินแกงหน่อไม้นะถ้ายังไงก็ฝากเอ่อเอ่อกดติดตามยายอด้วยนะชีวิตคนทำงานตอน ตอนคืนเนี่ยเลิกตอนคืนยังไงก็สวัสดีนะคะอร่อยมากินข้าวกัน